มหาเศรษฐีใช้สิ่งนี้สร้างเงิน สิ่งที่มหาเศรษฐีใช้สร้างเงิน ไม่ใช่โชค ไม่ใช่ลอตเตอรี่ ไม่ใช่ connection ลับ และไม่ใช่ความขยันแบบทำงานจนแทบไม่มีชีวิต แต่คือวิธีใช้สมอง บวกระบบ บวกเวลาให้ทำงานแทนตัวเองได้อย่างต่อเนื่อง คนทั่วไปใช้แรงแลกเงิน แต่มหาเศรษฐีใช้โครงสร้างแลกเงิน มหาเศรษฐีเข้าใจตั้งแต่ต้นว่า เงินไม่ชอบคนที่ไล่ตามมัน แต่จะไหลไปหาคนที่สร้างคุณค่า สร้างทางไหล และเปิดพื้นที่ให้เงินทำงานได้เอง พวกเขาไม่ถามว่าวันนี้จะหาเงินยังไง แต่ถามว่าจะสร้างอะไรที่ผลิตเงินได้ซ้ำๆ โดยไม่ต้องเริ่มใหม่ทุกวัน สิ่งสำคัญที่สุดคือ วิธีคิดเชิงระบบ คนทั่วไปคิดเป็นงานงานๆจบเป็นวันๆ มหาเศรษฐีคิดเป็นระบบที่ทำงานได้ยาวนานหลายปี พวกเขาไม่สร้างรายได้ แต่สร้างเครื่องผลิตรายได้ เมื่อทำอะไรหนึ่งอย่าง มหาเศรษฐีจะมองทันทีว่า สิ่งนั้นต่อยอดได้ไหม ขยายได้หรือเปล่า ใช้ซ้ำได้กี่ครั้ง และจะทำอย่างไรให้คนอื่น หรือระบบทำแทนได้ในอนาคต ถ้าสิ่งใดต้องใช้ตัวเองลงแรงตลอด สิ่งนั้นจะไม่ถูกเลือกเป็นหลัก อีกสิ่งที่มหาเศรษฐีใช้คือเวลาในอนาคต คนทั่วไปใช้เวลาในปัจจุบันให้หมดไปกับงาน แต่มหาเศรษฐีใช้เวลาวันนี้เพื่อซื้ออิสระของวันข้างหน้า ยอมเหนื่อยหนักช่วงแรก เพื่อไม่ต้องเหนื่อยตลอดชีวิต พวกเขาลงแรงครั้งเดียว แต่รับผลตอบแทนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ว่าจะเป็นความรู้ ระบบ ช่องทาง หรือทรัพย์สินที่เพิ่มมูลค่าได้เอง นี่คือเหตุผลที่พวกเขาให้ค่ากับการวางแผนมากกว่าการลงมือมั่วๆ มหาเศรษฐีใช้ความรู้ที่ถ่ายทอดได้ พวกเขาไม่เก็บความรู้ไว้ในหัวอย่างเดียว แต่แปลงมันให้อยู่ในรูปแบบที่คนอื่นเข้าถึงได้ ใช้ต่อได้ และสร้างรายได้แทนพวกเขา ความรู้ที่ดีต้องไม่จบแค่ตัวคน แต่ต้องเดินทางได้ไกลกว่านั้น อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือความสามารถในการมองภาพใหญ่ คนทั่วไปติดกับดักรายละเอียดเล็ก ๆ จนไม่กล้าขยับ แต่มหาเศรษฐีมองทิศทางก่อนรายละเอียด พวกเขารู้ว่าไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบตั้งแต่แรก แค่ต้องเริ่มให้ถูกทาง ดังนั้นความผิดพลาดจึงไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นข้อมูล ยิ่งทำยิ่งเห็น ยิ่งปรับ ทุกความล้มเหลวถูกนำมาใช้เป็นต้นทุนความฉลาด มหาเศรษฐียังใช้ความกล้าในการตัดสินใจ ไม่ใช่กล้าแบบเสี่ยงดวง แต่กล้าเพราะคิด วิเคราะห์ และเข้าใจความเสี่ยง พวกเขารู้ว่าไม่ตัดสินใจคือการตัดสินใจอย่างหนึ่ง และมักเป็นการตัดสินใจที่แพงที่สุด อีกสิ่งที่คนไม่ค่อยพูดถึงคือวินัยทางอารมณ์ มหาเศรษฐีไม่ปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบมาคุมเงิน ไม่ตื่นเต้นเกินไปตอนกำไร และไม่แตกตื่นเกินไปตอนขาดทุน พวกเขาคุมอารมณ์ได้เพราะเข้าใจเกมระยะยาว เงินของมหาเศรษฐีจึงไม่วิ่งตามกระแส แต่ไหลตามแผน ไม่หวังรวยเร็ว แต่มั่นใจว่ารวยยั่งยืน สุดท้าย สิ่งที่มหาเศรษฐีใช้สร้างเงินจริง ๆ คือตัวตนที่พัฒนาไม่หยุด พวกเขาไม่ถามว่าทำอะไรดีอย่างเดียว แต่ถามว่าต้องเป็นคนแบบไหนถึงจะดึงดูดโอกาสระดับนั้นได้ เมื่อความคิดเติบโต การตัดสินใจจะเปลี่ยน เมื่อการตัดสินใจเปลี่ยน ผลลัพธ์จะเปลี่ยน และเมื่อทำถูกซ้ำๆ เงินจะเริ่มทำงานให้เองโดยไม่ต้องร้องร้อง มหาเศรษฐีไม่ได้พิเศษกว่าคนอื่น พวกเขาแค่ใช้สิ่งที่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็น และใช้มันอย่างต่อเนื่องจนผลลัพธ์หนีไม่พ้น ถ้าคุณเริ่มเปลี่ยนวิธีคิดวันนี้ คุณอาจยังไม่เห็นเงินทันที แต่คุณกำลังสร้างทางไหลของเงินที่จะอยู่กับคุณไปอีกยาวนาน มหาเศรษฐี ใช้สิ่งนี้สร้างเงิน มุมที่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็น อีกสิ่งหนึ่งที่มหาเศรษฐีใช้สร้างเงินคือ การเลือกปัญหาให้ถูก คนทั่วไปพยายามหางานทำ แต่มหาเศรษฐีมองหาปัญหาที่ใหญ่พอ และมีคนจำนวนมากยอมจ่ายเพื่อให้มันหายไป เงินไม่ได้เกิดจากความพยายามอย่างเดียว แต่เกิดจากการแก้ปัญหาที่เจ็บจริงและซ้ำๆในชีวิตผู้คน พวกเขาไม่เริ่มจากถามว่าเก่งอะไร แต่เริ่มจากถามว่า โลกกำลังปวดตรงไหน เมื่อเจอจุดนั้น ความเก่งจะถูกพัฒนาให้รองรับปัญหาเอง มหาเศรษฐีใช้ความอดทนเชิงกลยุทธ์ ไม่ใช่อดทนแบบฝืน แต่คือการรู้ว่าอะไรควรรอ อะไรควรเร่ง พวกเขาไม่รีบถอนตัวจากสิ่งที่ยังไม่ออกดอก และไม่หลงทางกับกำไรเล็กๆ ที่ทำให้เสียเป้าหมายใหญ่ หลายคนแพ้ไม่ใช่เพราะทำไม่ได้ แต่แพ้เพราะหยุดก่อนระบบเริ่มทำงาน อีกสิ่งที่พวกเขาใช้คือ การสร้างความน่าเชื่อถือก่อนยอดขาย คนทั่วไปอยากขายก่อน แต่มหาเศรษฐีอยากให้คนเชื่อก่อน เมื่อความเชื่อเกิด การขายจะเกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องโน้มน้าวมาก ความน่าเชื่อถือไม่ใช่คำพูด แต่คือความสม่ำเสมอ ความชัดเจน และการทำในสิ่งที่พูด เมื่อเวลาผ่านไป สิ่งนี้จะกลายเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าสูงมาก มหาเศรษฐียังใช้การคัดเลือกโอกาส ไม่ใช่การคว้าไปหมด พวกเขากล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่ตรงทาง แม้มันจะทำเงินได้ในระยะสั้น เพราะรู้ว่าการกระจายพลังไปหลายทิศทำให้ไม่มีทิศไหนไปได้ไกลจริง การโฟกัสจึงเป็นอาวุธลับทำให้งานหนึ่งชิ้น เติบโตแทนสิบชิ้นที่สเปะสปะ อีกมุมที่สำคัญคือ การยอมเป็นมือใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า มหาเศรษฐีไม่ติดภาพลักษณ์ว่าต้องเก่งตลอด พวกเขายอมเริ่มใหม่ เรียนใหม่ และเปลี่ยนใหม่เมื่อโลกเปลี่ยน คนที่รวยจริงไม่กลัวเสียหน้า แต่กลัวเสียโอกาส มหาเศรษฐียังใช้การแยกตัวตนออกจากผลลัพธ์ ถ้าวันนี้ล้มไม่ได้แปลว่าตัวเองล้มเหลว มันแค่บอกว่าวิธีนั้นไม่ work การไม่เอาอารมณ์ไปผูกกับผลทำให้กล้าปรับ กล้าแก้ และกล้าไปต่อ เงินจึงไม่ใช่สิ่งที่ต้องอ้อนวอน แต่เป็นผลลัพธ์ของการตัดสินใจที่ดีซ้ำๆ สุดท้าย สิ่งที่มหาเศรษฐีใช้สร้างเงินจริง ๆ คือ การออกแบบชีวิตไม่ใช่แค่ธุรกิจ เพราะเขารู้ว่าถ้าชีวิตพังธุรกิจก็ไม่รอด จึงเลือกสร้างระบบที่ตัวเองไม่ต้องเผาไหม้ทุกวัน เงินที่ดีต้องไม่แลกด้วยสุขภาพ จิตใจ และอิสรภาพทั้งหมด เพราะความมั่งคั่งที่แท้จริง คือเงินที่รับใช้ชีวิต ไม่ใช่ชีวิตที่รับใช้เงิน ถ้าคุณอ่านมาถึงตรงนี้ แปลว่าคุณไม่ได้อยากแค่หาเงินเพิ่ม แต่เริ่มอยากเข้าใจเกมของเงิน และเมื่อเข้าใจเกม เงินจะเริ่มวิ่งเข้าหาคนที่รู้วิธีเล่นอย่างใจเย็นและมองไกล มหาเศรษฐีใช้การออกแบบการตัดสินใจสร้างเงิน คนทั่วไปตัดสินใจจากอารมณ์ ความกลัว และความรีบ แต่มหาเศรษฐีออกแบบกรอบการตัดสินใจล่วงหน้า เพื่อไม่ให้ชีวิตต้องเลือกใหม่ทุกครั้ง พวกเขากำหนดชัดว่าอะไรทำ อะไรไม่ทำ อะไรคุ้มในระยะยาว อะไรแค่ล่อใจระยะสั้น เมื่อกรอบชัด การตัดสินใจจะเร็วและผิดพลาดน้อยลงอย่างมาก เงินจึงไม่ถูกเผาไปกับการลองผิดลองถูกแบบไร้ทิศทาง มหาเศรษฐีใช้ความเงียบในการคิดสร้างเงิน ในโลกที่ทุกคนรีบพูด รีบขาย รีบโชว์ พวกเขากลับให้ค่ากับเวลาที่ไม่มีเสียง เพื่อคิดให้ลึกก่อนลงมือ หลายไอเดียมูลค่าสูงไม่ได้เกิดตอนยุ่ง แต่เกิดตอนใจว่าง คนที่ไม่มีเวลาคิดมักต้องใช้เวลาแก้ปัญหามากกว่าคนอื่น มหาเศรษฐีใช้การวัดผลที่คนทั่วไปไม่วัด คนทั่วไปวัดแค่รายได้ แต่มหาเศรษฐีวัดพลังงานที่ใช้ไป ความเครียดที่เพิ่มขึ้น อิสระที่ลดลงหรือเพิ่มขึ้น ถ้าสิ่งใดทำเงินแต่ทำลายชีวิต พวกเขาจะค่อยๆถอนตัว เพราะรู้ว่าเงินที่ดีต้องไม่กินเจ้าของ มหาเศรษฐีใช้การสะสมความได้เปรียบเล็กๆ พวกเขาไม่หวังชนะครั้งเดียว แต่ชนะเล็กๆ ซ้ำๆ พัฒนาให้ดีขึ้นวันละนิด ปรับระบบให้ลื่นขึ้นเล็กน้อย ลดความผิดพลาดซ้ำเดิม เมื่อเวลาผ่านไป ความได้เปรียบเล็กๆ เหล่านี้จะทบกันจนกลายเป็นช่องว่างมหาศาลที่คนอื่นไล่ไม่ทัน มหาเศรษฐีใช้การไม่อธิบายให้ทุกคนเข้าใจ คนทั่วไปอยากให้ทุกคนเห็นด้วย แต่มหาเศรษฐียอมถูกเข้าใจผิด ถ้ารู้ว่าทางที่เลือกถูกต้องในระยะยาว พวกเขาไม่เสียพลังไปกับการพิสูจน์ตัวเอง แต่เก็บพลังไว้สร้างผลลัพธ์ เมื่อผลลัพธ์ปรากฏคำอธิบายจะไม่จำเป็นอีกต่อไป มหาเศรษฐีใช้ความชัดเจนในชีวิตส่วนตัว พวกเขาจัดการชีวิตให้เรียบง่าย เพื่อลดการตัดสินใจที่ไม่จำเป็น ยิ่งชีวิตวุ่นวาย สมองยิ่งไม่มีพื้นที่คิดเรื่องใหญ่ ชีวิตที่เป็นระเบียบคือพื้นฐานของเงินที่เติบโต มหาเศรษฐีใช้การยอมช้ากว่าคนอื่นในบางจังหวะ พวกเขาไม่รีบกระโดดตามกระแส เพราะรู้ว่ากระแสมาแล้วก็ไป แต่จะลงมือจริงเมื่อเห็นว่าระบบนั้นยืนระยะได้ คนที่อดทนรอมักได้ตำแหน่งที่มั่นคงกว่าคนที่รีบ มหาเศรษฐีใช้การตั้งคำถามกับสิ่งที่คนส่วนใหญ่ยอมรับ พวกเขาไม่เชื่อเพียงเพราะคนส่วนใหญ่ทำกัน แต่ถามเสมอว่าสิ่งนี้ยังใช้ได้จริงไหม หรือแค่ทำเพราะเคยทำ เงินจำนวนมากซ่อนอยู่ตรงจุดที่คนอื่นไม่กล้าตั้งคำถาม มหาเศรษฐีใช้การรู้จักพอในเวลาที่เหมาะสม ไม่ใช่พอเพราะกลัว แต่พอเพราะรู้ว่าการขยายต่ออาจทำลายสิ่งที่สร้างมา พวกเขาไม่โลภจนระบบแตก เพราะรู้ว่าเกมนี้ไม่ใช่ใครรวยเร็ว แต่ใครอยู่ได้นาน สุดท้าย มหาเศรษฐีใช้ความรับผิดชอบร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อชีวิตตัวเอง ไม่โทษเศรษฐกิจ ไม่โทษโชค ไม่โทษใคร เมื่อรับผิดชอบทั้งหมด พลังในการเปลี่ยนแปลงจะกลับมาอยู่ในมือ และเมื่อพลังอยู่ในมือ เงินก็ไม่ใช่เรื่องไกลเอื้อม ถ้าคุณเริ่มคิดแบบนี้ คุณอาจยังไม่เห็นเงินวันนี้ แต่คุณกำลังสร้างฐานคิดที่เงินจำนวนมากต้องวิ่งเข้ามาหาในวันข้างหน้า
ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เวลาก็หมดลงแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ